เรามาดูทิศทางของดัชนีในตลาด Wall Street ของคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับทุกท่านครับในคืนที่ผ่านมานั้นดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป 0.08% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.28% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบมากที่สุด 0.42% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ในวันอังคารนะครับท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนขณะที่นักทุนนั้นจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐในวันศุกร์นี้ครับเพื่อที่จะหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางเงินเฟ้อและก็อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับ ภาวะการซื้อขายในคืนที่ผ่านมานะครับเป็นไปอย่างผันผวนเลยโดยดัชนีดาวโจนส์นั้นแกว่งตัวทั้งในแดนบวกและก็แดนลบตลอดทั้งวันก่อนที่ตลาดนั้นจะปิดตลาดอ่อนแรงลงขณะที่นักทุนนั้นจับตาการเปิดเผยดัชนี PCE ของสหรัฐในวันศุกร์นี้อย่างใกล้ชิดเลยครับ ทางด้านของนักวิเคราะห์นะครับก็มีการออกมาคาดการณ์ว่าดัชนี PCE หรือที่เรารู้จักกันก็คือดัชนีเงินเฟ้อตัวหนึ่งนะครับของทางฝั่งผู้บริโภคคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.4% ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบแบบรายปีหลังจากที่เพิ่มขึ้น 2.4% เช่นกันครับในเดือนมกราคมแล้วก็คาดว่าดัชนี PCE พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและพลังงานภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า Core PCE ครับจะปรับตัวขึ้น 2.8% ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเมื่อเทียบแบบรายปีหลังจากที่เพิ่มขึ้น 2.8% ในเดือนมกราคมแสดงว่าตลาดมองว่าตัวเลข PCE ในครั้งนี้น่าจะออกมา เท่ากันกับครั้งก่อนหน้าครับซึ่งอาจจะไม่ได้สร้างความรุนแรงเท่าไหร่แต่ก็แน่นอนแหละครับเมื่อตัวเลขคาดการณ์มันออกมาเท่ากันมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งปรับตัวขึ้นและก็ปรับตัวลงดังนั้นเดี๋ยวเรารอติดตามดูกันที่หน้างานนะครับสำหรับตัวเลขในคืนวันศุกร์ครับ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มมีการย่อตัวลงมานะฮะจากในคืนที่ผ่านมาแถวๆประมาณช่วงตีหนึ่งแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆจนถึงในช่วงเช้าวันนี้ครับเหลืออยู่ประมาณ 81 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สำนักข่าวรายงานนะครับว่าสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดลบไปในวันอังคารขณะที่นักทุนนั้นจับตาสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนรวมทั้งสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางเพื่อที่จะประเมินว่าจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลกมากน้อยเพียงใดนะครับ ในช่วงแรกนั้นนะครับนักทุนราคาน้ำมัน WTI เนี่ยดีดตัวขึ้นเหนือระดับ 82 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากรายงานข่าวที่ว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นจะสั่งให้บริษัทต่างๆปรับลดการผลิตน้ำมันในไตรมาสที่ 2 เพื่อให้รัสเซียบรรลุเป้าหมายการผลิตที่ระดับ 9 ล้านบาร์เรลต่อวันภายในสิ้นเดือนมิถุนายนตามคำมั่นสัญญาที่รัสเซียให้ไว้กับกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันและก็ชาติพันธมิตรหรือว่า OPEC Plus นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วราคาน้ำมันก็ปิดตลาดอ่อนแรงลงเนื่องจากนักทุนนั้นชะลอการซื้อขายและก็รอประเมินสถานการณ์ในตะวันออกกลางระหว่างสงครามรัสเซียและยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่รัสเซียและยูเครนต่างก็โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของกันและกัน ทางด้านของโกลแมนแซกนะครับวานิชธนกิจรายใหญ่ของสหรัฐประมาณการว่าการที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งของรัสเซียนั้นส่งผลให้กำลังการกลั่นน้ำมันในรัสเซียลดลงชั่วคราวราวนะครับ 900,000 บาร์เรลต่อวันในขณะนี้และก็คาดการณ์ว่าการที่โรงกลั่นน้ำมันบางแห่งจะสามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งนั้นอาจจะต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์เลยทีเดียว ส่วนสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางล่าสุดนั้นนะครับกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนได้ออกมายืนยันเมื่อวานนี้ว่านักรบของฮูตีได้ทำการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าในอ่าวเอเดนและก็ทะเลแดงถึง 7 ครั้งในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ทางด้านของสถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือว่า API นะฮะก็มีการเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้น 9.3 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดณวันที่ 22 มีนาคมขณะที่สต็อกน้ำมันเบนซินนะครับลดลง 4.4 ล้านบาร์เรลครับทุกท่านก็จะเหลือตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นตัวเลขของภาครัฐครับผม EIA เดี๋ยวจะมีการประกาศในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับนักทุนสรุปแล้วคือยังไงฮะตกลงน้ำมันนี่เรายังเทรดหน้า buy ต่อได้ไหมน้ำมันเนี่ยพอเวลาที่ตลาดคลายตัวจากแรงข่าวที่เคยหนุนให้กับราคาน้ำมันนะครับมันจะมีการปรับตัวลงมันจะยังไม่ได้ลงลึกจนถึงขั้นกลับไปเป็นหน้า sell นะฮะแต่มันจะวิ่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ดังนั้นถ้าถามว่าผมติด buy ด้านบนตอนนี้ทำยังไงถ้า overtrade อาจจะแบ่ง cut ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ overtrade ผมมองว่าราคาน้ำมันดิบหน้า buy ยังสามารถรอได้นะครับแล้วก็โซนในการ buy สำคัญของวันนี้จะอยู่ที่บริเวณ 79.972 ถึง 78.478 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับนักลงทุนหรือว่าจะเป็นบริเวณโซนสีเขียวตรงนี้นั่นเองอันนี้คือกรอบราคาที่ผมจะให้กับพี่ๆเอาไว้นะครับสำหรับราคาน้ำมันดิบนะส่วนราคาทองคำในคืนที่ผ่านมานะครับนักลงทุนครับ ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปก่อนก่อนที่ตลาดนะครับจะมีการคลายกำลังฝั่งขา buy แล้วก็ย่อตัวกลับลงมาเลยทำให้ด่วนทองคำนั้นปิดลบในช่วงเช้าวันนี้ครับทุกท่านสำนักข่าวรายงานเขาบอกว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้ก็ด้วยความที่ว่ายิวพันธบัตร10 ปีหรือว่าตัว US 10Y ตัวนี้มีการปรับตัวลงครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็มีการปรับตัวฟื้นกลับขึ้นมาก็เลยกลับมาเป็นลบกับราคาทองคำนั่นเองถามต่อว่า แล้วแบบนี้ทองคำเนี่ยมันจะยังเป็นหน้า buy ไหม โดยภาพรวมเนี่ยทองคำนะฮะเป็นหน้า buy อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะปฏิเสธกันได้ แต่ว่าในระยะสั้นนักลงทุนจะต้องเข้าใจด้วยว่าเขาอยู่ในช่วงการปรับฐานเพื่อรอคอยข่าวคืนวันพฤหัสบดีและคืนวันศุกร์นี้ครับ นี่คือการสรุปประเด็นทองคำนะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ